ร้านนี้แหละ
ท่านประธานครับ เจ้าของร้านร้านนี้เขาไม่รู้เลยเหรอครับ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านประธานเป็นคนส่งเขาเรียนแถมยังเปิดร้านนี้ให้เขาอีกอะ
ตอนนี้เขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ ฉันไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเขาหรอก เดี๋ยวฉันทำเล็บก่อนละกันคุณไปเอารถมาจอดรอหน้าร้านได้เลย
ได้ครับ
นัตตี้
อ้าวพี่แอร์
ตอนนี้ร้านเธอดูดีขึ้นนะเนี่ย
อืม
ขอโทษนะคะ ร้านคุณเพ้นเล็บแล้วก็ต่ออะคริลิกได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอตรงนู้นก่อนนะคะ
คือว่าฉันรีบมากเลยอะค่ะ ช่วยทำให้ฉันก่อนได้ไหม แต่ว่าขอเป็นวัสดุที่ดีที่สุด งบไม่จำกัดค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ฉันพอใจเนี่ย ฉันอาจจะให้พิเศษเพิ่ม 2,000 บาทก็ได้นะ
คุณ แต่ฉันมาก่อนนะคะ
พี่แอร์พี่ไปนั่งรอก่อนได้ไหมคะ
เอ้านัตตี้ พี่ก็รีบเหมือนกันนะแล้วกว่าพี่จะนัดนัตตี้ได้ตั้งหลายวันนะ นัตตี้จะให้เขาแซงคิวพี่จริงๆหรอ
คือพี่แอร์พี่แอร์ก็เป็นลูกค้าประจำหนูมาตั้งนานอ่ะพี่ก็รู้ว่าฐานะทางบ้านหนูมันจนแค่ไหนอ่ะกว่าหนูจะเปิดร้านนี้ได้อ่ะมันไม่ง่ายเลยนะหนูไม่อยากเสียลูกค้ารายใหญ่แบบนี้ไปอ่ะขอนะพี่แอร์นะ
ก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่แอร์ไปนั่งรอก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะคุณลูกค้ามาเลยค่ะอยากได้อะไรไหนคะ
อืม อืม เธอเองก็ทำสวยถูกใจฉันเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเลยอยากแนะนำให้เพื่อนฉันมาทำบ้างเลยอะแต่น่าเสียดายนะ ร้านเธอเนี่ยทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
อุ้ยอีกเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวร้านฉันก็จะย้ายไปอยู่ในทำเลทองในเมืองแล้วค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะยังไงเดี๋ยวฉันขอ add ไลน์คุณผู้หญิงไว้ก่อนแล้วกันนะคะไว้เดี๋ยวฉันย้ายไปเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบโทรหาบอกคุณผู้หญิงเป็นคนแรกเลยค่ะมาค่ะ เรียบร้อยนะคะบ่าเดี๋ยวฉันไปส่งคุณผู้หญิงนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลย ทางนี้เลยนะคะเชิญค่ะบ๊ายบายนะคะคุณผู้หญิง พี่สาวคะคุณยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ ฉันอยากเปิดร้านใหม่ใจกลางเมืองคุณพอจะมีทำเลแนะนำให้ฉันไหม
มีอยู่ที่หนึ่งนะทำเลดีมากเลยอยู่ใจกลางเมืองด้วย เดี๋ยวฉันส่งที่อยู่ไปให้แล้วกันส่วนเธอก็ไปติดต่อเอาเองแล้วกันนะเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวฉันโอนให้ขอให้ร้านใหม่มีลูกค้าเข้าเยอะๆนะ
พี่แอนหนูขอโทษนะที่ทำให้พี่รอตั้งนานนะคะ มา ที่ไหนแล้วนะอันนี้เนาะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย เบาๆหน่อยสินัตตี้
อืมพี่แอร์พี่ก็เคยทำมาตั้งหลายครั้งแล้วป่ะแค่นี้ก็ทนหน่อยสิคะ อืม
โอ๊ยเดี๋ยวพอละ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปทำงานแล้วด้วยอ่ะ
เออพี่แอร์คะทั้งหมด120 บาทค่ะ
ฮะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยนะเก็บพี่ตั้ง120เลยเหรอ
โหพี่แอร์หนูก็เตรียมของมาทำให้พี่หมดแล้วเนี่ยถ้าพี่ไม่จ่ายธุรกิจเล็กๆของหนูก็
โอเค อืมพี่โอนไปแล้ว
ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ อะไรเนี่ยโอนมาตั้ง1,200เลยเหรอ โอนผิดปะวะ
อ่ะ งานของคุณเนี่ยไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วนะ
ขอบคุณครับ แหมวันนี้ท่านประธานเนี่ยแต่งหน้าสวยจังเลยนะครับ
ขอบใจจ้ะ อ่ะทานข้าวกันดีกว่า
ครับ เอ้ยท่านประธานครับ นิ้วไปโดนอะไรมาครับ
ก็วันเนี้ยฉันไปทำเล็บที่ร้านนั้นมาแล้วพอดีเขาไม่ค่อยระวังก็เลยเจ็บนิดหน่อย
ร้านเด็กคนนั้นหรือเปล่าคะ พอดีฉันอยากจะบอกท่านประธานตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะค่ะ ที่แนะนำให้ไปทำร้านนั้นเพราะว่าฝีมือดี พวกเราก็ไปทำกันมาหลายครั้งนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่เราสมัครสมาชิกอะค่ะ เขาก็ไม่ใส่ใจพวกเราอีกเลย
มีเรื่องอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีสิคะ
ท่านประธานครับ ผมว่าท่านเนี่ยเลิกสนับสนุนเธอได้แล้วนะครับคนสมัยนี้น่ากลัวจะตายอ่ะได้เงินนิดๆหน่อยๆก็เปลี่ยนไปคนละคนเลย
ไม่หรอกอย่าไปคิดมากเลยก็แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาวิ่งตามความฝันแล้วเขาก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ อ่ะไปพักกันได้ละ
ครับ
เอ้า นี่ฉันเติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย ไปหมดแล้วสมองฉัน นัตตี้
อืม
ครั้งที่แล้วที่พี่โอนค่าทำเล็บให้อ่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ปกติเลย
แต่พี่ว่ามีนะ
อืม
ก็ครั้งที่แล้วอ่ะค่าทำเล็บมัน120แต่พี่โอนผิดอ่ะพี่โอนไป1,200มันเกินมาตั้ง1,000 กว่าบาทอ่ะนัตตี้ช่วยโอนคืนให้พี่ได้ปะ
โอ้ย จริงเหรอคะพี่แอร์คือว่าหนูไม่ทันได้เช็คเลยอะต้องขอโทษพี่แอร์ด้วยนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยหนูไม่มีเงินสดติดตัวเลยอะพี่เอาแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวเงินที่พี่โอนเกินมาเนี่ยหนูเอาไปใส่เป็นในเครดิตสมาชิกของพี่แล้วกันเนาะแล้วคราวหน้าถ้าพี่มาทำเล็บอีกเนี่ยก็หักจากตรงนั้นไปเลยดีกว่า พอดีช่วงนี้หนูใช้เงินเยอะอะค่ะจะต้องย้ายร้าน ไม่มีเงินสดจริงๆ
แบบนั้นก็ได้ กระเป๋าสวยดีนะเนี่ย คอลเลกชันใหม่เลยนี่
ใช่เลยค่ะพี่แอร์พี่แอร์จำลูกค้ารายใหญ่คราวก่อนได้ไหมคะจริงๆแล้วเขาเป็น influ ชื่อดังเลยค่ะเขาก็มารีวิวร้านให้หนูฟรีทีเนี้ยคนก็ตามเข้ามาใช้บริการเต็มเลยตอนเนี้ยกำไรฉ่ำมาก
ไหนนัตตี้บอกพี่ว่าจะเก็บเงินมาไปทำร้านใหม่ไม่ใช่หรอ ทำไมเอามาซื้ออะไรของฟุ่มเฟือยแบบเนี้ย
นี่พี่แอร์จริงๆหนูจะซื้ออะไรมันก็เรื่องของหนูป่ะพี่มายุ่งอะไรด้วยเนี่ยอ่ะไปเสร็จละ ผม
นัตตี้ ทำไมทำแบบเนี้ย นี่มันยังไม่เสร็จด้วยซ้ำเนี่ย
เสร็จแล้ว คุณมีพระคุณคะคือว่าตอนเนี้ยฉันกำลังขาดเงินค่าตกแต่งร้านอีก50,000 บาทอะค่ะคุณช่วยฉันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
นี่จิตใจเธอทำด้วยอะไรนะฮะเธอตอบแทนคนที่มีบุญคุณกับเธอแบบนี้ได้ยังไงอะ
นี่พี่คิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอคะ คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันนักหนาแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะตอนเนี้ยธุรกิจของฉันมันกำลังเติบโตไปได้ดีเลยต่อให้พี่จะกลับมาหรือไม่กลับมาอีกเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลอะไรกับฉันเท่าไหร่หรอก
เธอจำคำพูดของเธอไว้ให้ดีนะ เงินของฉันในบัตรสมาชิกเหลือเท่าไหร่โอนคืนมาให้ฉันให้หมดเลย
เออโอนคืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกมาทำเล็บทีก็แค่100 200คิดว่าฉันอยากเสียเวลาทำให้มากหรือไง ไปไหนก็ไปเลย
คุณแพทริก ค่าเช่าร้านทำในพื้นที่ตรงใจกลางเมือง คิดเป็นราคาปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องลดแม้แต่บาทเดียว